วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อในกรุงเทพมหานคร รับของพระราชทานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เจ้าหน้าที่จัดระเบียบด้วยการแบ่งเป็นรอบๆตามลำดับการลงทะเบียน ก็ทำให้ภาพรวมวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ติดตามกับคุณวันวิสาทินวัฒน์ครับ
ค่อยๆเข้ามาครับค่อยๆเข้ามาครับค่อยๆเดินใจเย็นๆถูกต้องครับทำแบบนี้ถูกต้องแล้วครับค่อยๆเดิน
แม้ผู้จัดงานจะกำหนดเปิดให้ผู้ร่วมกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อเริ่มเข้ามาในสนามศุภชลาศัยในเวลา หกนาฬิกา แต่บางส่วนมารอตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ตั้งใจเข้ารับของพระราชทานด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพอากาศและกรมพละศึกษา จัดพิธีมอบของพระราชทาน หนึ่งพัน ชุด ให้ผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อในกรุงเทพมหานคร โดยจัดระเบียบแบ่งเป็นสองวัน วันละสี่รอบย่อย ตามลำดับการลงทะเบียน ซึ่งผู้ลงทะเบียนลำดับที่หนึ่งถึงห้าหมื่นได้เข้ารับของพระราชทานวันนี้ หลังผ่านการตรวจกระเป๋าและเครื่องสแกน ประชาชนต้องแสดงหลักฐานการลงทะเบียน ทั้งบัตรประจำตัวประชาชน และใบพิมพ์ หรือ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการลงทะเบียน จากนั้นจะได้รับคูปองที่ระบุไซส์เสื้อ บัตรประจำตัวนักปั่น และบัตรประจำจักรยาน และเข้าสู่ขั้นตอนการรับของพระราชทาน ซึ่งประกอบไปด้วยเสื้อจักรยาน สายรัดข้อมือ และเข็มกลัด หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยต่างปลื้มปิติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสำคัญ
นึกในบุญคุณของพระองค์ท่าน ท่านทำเพื่อเรามามากแล้ว ลูกเราทั่วประเทศเนี่ยขอให้ทำให้ท่านทำด้วยอย่างจริงใจอันนี้ค่ะปลื้มปลื้มใจมากที่มีวันนี้ แล้วก็บางอย่างได้ยินนะก็อยากจะร้องไห้ว่าร้องไห้แบบด้วยความดีใจว่าเออวันนี้เราได้มารับเสื้อของพ่อแล้วที่พ่อพระราชทานให้ แล้วก็จะได้ปั่นเพื่อพ่อค่ะ ปั่นให้พ่อมีกำลังใจและมีความสุข
แม้จะมีการจัดรอบการรับของพระราชทาน แต่บางส่วนมาไม่ตรงกับวันเวลาที่กำหนด หรือบางกรณีมีกำหนดรับของพระราชทานคนละวัน แต่ต้องการรับพร้อมกัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนค่ะ กรณีเอกสารสูญหายไม่ครบถ้วน เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบการลงทะเบียนอีกครั้งเพื่อออกหลักฐานให้ใหม่ และให้คำแนะนำประชาชนอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน ทำให้ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วผู้ร่วมกิจกรรมต่างแสดงความพอใจในการร่วมงานวันนี้ค่ะ
บรรยากาศในวันนี้ก็รู้สึกคึกคักนะคะ แล้วก็คนก็รู้สึกว่าจะตื่นตัวกับการที่จะปั่นจักรยานแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเราทำเพื่อพ่อนะคะ แล้วก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามาด้วยความเต็มใจค่ะ เรียบร้อยดีค่ะ รวดเร็วค่ะ ระบบแบบวางระบบได้ดีมากค่ะ
วันนี้มีประชาชนเข้ารับของพระราชทานทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพัน คน และพรุ่งนี้จะเปิดให้ผู้ลงทะเบียนลำดับที่ ห้าหมื่นเอ็ด ถึง เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รับของพระราชทานตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนผู้ที่ไม่มารับของพระราชทานภายในสองวันนี้สามารถรับได้ภายหลังค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมทั้ง หนึ่งแสน คนจะได้รับของพระราชทานครบทุกคน วันวิสาทินวัฒน์ไทย พี บี เอส รายงาน